เป็น ลามะเข้ามา <coughs> ทำการ ปฏิบัติธรรม ก็ มันจะมีแผ่นกระดานว่าการกราบ แบบอัฏฐางคประดิษฐ์ จะมี108นะฮะก็คือมีพระพุทธ56พระธรรม38แล้วก็ พระพุทธพระสงฆ์14แล้วก็เป็น108ในการที่จะ ทำในการที่จะสร้างในการที่จะ ปฏิบัติ แล้วก็มีการ รีบเร่งในการกระทำการที่จะ มี เรียกว่ากราบ ก็จะมีที่นับที่มือของลามะ เป็นพลังศรัทธาเป็นการสร้างบุญสร้างกุศล ที่ยิ่งใหญ่ ก็จะมี แผ่น ของใครของมัน กราบทั้งวันก็เช้ามาก็ไปทานข้าวแล้วก็ กลับมาทำใหม่ก็เป็นกิจกรรม <coughs> เป็นสิ่งที่ ทุกคนต้องทำทุกวันก็เป็นสิ่งที่ ให้เราได้ศึกษาให้เราได้รู้ ว่าใครทำใครได้ใครกินใครอิ่มมันไม่ได้ไปอิ่มท้องคนที่ไม่ได้กินฉะนั้นเขาก็ มีการทำมีการสร้างของ แต่ละคนแต่ละท่านแต่ละองค์ ก็รีบเร่งส่วนมากก็จะอยู่ทาง <coughs> ดารัมซาลาทางดาร์จิลิงทางเนปาลทาง เรียกว่าเวลานี้ก็เป็นฤดูหนาว ก็หนีหนาวมาเพื่อจะสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้น เขาก็จะปฏิบัติอย่างนี้อันนี้ก็เป็นกิจกรรม สิ่งที่ พระสิ่งที่ ประชาชน ได้ทำให้เป็น ส่วนสำคัญในการที่จะสร้างในการที่จะ ทำบุญทำกุศลสร้าง เขาใช้กำลังเยอะนะครับในการที่จะ ทำในการที่จะ กราบ หรือว่าเป็นการออกกำลังเป็นการ ได้บุญด้วยร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีด้วยนี่ก็เป็น สิ่งที่พุทธิเบศพระลามะ ได้ทำได้สร้างแล้วก็ถือว่าเป็น ส่วนที่ให้เราได้รู้ได้เข้าใจว่า <coughs> บุญกุศลนั้นก็อยู่ที่แต่ละคนจะทำจะสร้าง ก็ไม่มีเรียกว่าทำแทนกันไม่ได้ต้องทำ อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญ